ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะทำการรวบรวมคลิปเกม Rov ฮาๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่ผ่านมานะครับคลิปทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ยอดวิวสูงๆทั้งหมดของในช่องผมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มทาง Shorts หรือจะเป็นในทาง TikTok ที่ผมลงไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าจะมีคลิปอะไรที่มันฮาๆแล้วก็ตลกๆในช่องของผมบ้างนะครับในปีที่ผ่านมานี้นะครับก็ถือว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นการส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่ผ่านมากันเลยละกันนะครับผมโอเคผมไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยละกันนะครับ ไป ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปกันพี่มีร้านขายเกม Rov มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม Rov ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin สวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทแนะนำเพจนี้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been
ขยะมาจบ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำเน็ตที่ lag ในภาพก็คือ lag จริงๆไม่ได้ lag แสดงในขณะที่ผมกำลังจะชนะในตาตานี้นั่นเองผมก็ได้เจออุปสรรคอันใหญ่หลวงที่ทุกคนก็น่าจะเคยเป็นกันนั่นก็คือ เน็ตเน่า นั่นแหละครับผมเกือบจะชนะแล้วเชียวแต่เจ้าเน็ตตัวดีเนี่ยมันก็มาขัดขวางความสุขของผมในการชนะในครั้งนี้ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยหัวเสียเป็นอย่างมาก
โธ่ไอ้เน็ตกูจะชนะอีกแล้วเชียวไอ้บักบวบนี่
แต่ทุกคนเนี่ยอะไรไหมครับตอนนี้เนี่ยป้อมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ใกล้ที่จะแตกเต็มทนแล้วนะครับผมเพราะว่าเจ้าคลิปของเราเนี่ยแอบไปยิงป้อมมันจะเหลือเลือดแค่ หกร้อยยี่สิบสองเพียงเท่านั้นทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าถ้าเลือดป้อมมันเหลือเพียงเท่านี้เนี่ย มันจะปลุกสัญชาตญาณเถื่อนในตัวของเราออกมา นั่นก็คือ การทำภารกิจอันสุดทรงเกียรติซึ่งมันทำให้โอเมนของเรารับรู้ได้ทันทีว่าต่อจากนี้ เราควรจะทำอะไรและก็แน่นอนว่าตัวผมเองนั้นก็รู้เหมือนกันว่าผมควรจะทำอะไรต่อจากนี้ทำให้ผมเนี่ยรีบห้ามโอเมนก่อนว่าโอเมนใจเย็นก่อนนะเพื่อนรอผมก่อนอย่าเพิ่งรีบไปซึ่งในการห้ามของผมในครั้งนี้ก็เหมือนดูจะเป็นผลโอเมนเนี่ยยืนรอผมที่ป้อมบนเดินวนไปวนมาเพื่อที่จะรอผมเนี่ยเกิดและไปตีบ้านศัตรูเนี่ยพร้อมกัน และนี่ก็คือแผนที่ผมคิดไว้ในหัวทั้งหมดนะครับเอาล่ะผมขออนุญาตวางภาพแผนที่จำลองเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเห็นแผนการของผมชัดมากขึ้นว่าผมเนี่ยต้องการทำอะไรบ้างเพื่อที่เราเนี่ยจะวิ่งเข้าไปตีป้อมศัตรูได้อย่างแนบเนียนนะครับเอาล่ะเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยอย่างแรกที่ผมจะทำนะครับก็คือการเปลี่ยนรองเท้าจากรองเท้ากันสถานะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายไปเป็นรองเท้าวิ่งไวนะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยวิ่งเร็วมากขึ้นนะพอเราไปถึงจุดที่เราต้องการแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็นรองเท้าสีฟ้าเช่นเคยนะครับผมขั้นตอนที่สองนะครับที่ผมจะทำก็คือผมจะวิ่งนะครับจาก L ซ้ายเนี่ยวิ่งขึ้นไปตรงพุ่มแถวๆ buff แดงของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็จะค่อยๆกระดึบกระดึบตัวไปเนี่ยไปตรงพุ่มตรงจุดนี้ต่อไปนะครับผมแล้วก็เรียกโอเมนเนี่ยให้มารวมกับเรานะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะให้เพื่อนอีกสามคนเนี่ยมาเป็นตัวล่อนะไปเดินแหลมหรืออะไรก็ได้นะครับผมตรงนี้เพื่อที่จะให้ผมกับโอเมนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเนียนแล้วก็ตีป้อมเนี่ยชนะได้ดาวไปในที่สุดนะครับผม ลุย เจอกันอีกสาม สอง หนึ่ง ไป อ่ะอ่ะ ไอ กูสวางแผนไว้มึงแม่งมาตัดหน้ากูไอคลิปเวน
Fine living life with the noose and in my mind, all I hear is you should feel it.
ยืนกันเป็นกลุ่มเชียว นี่คือสิ่งที่คิดอยู่ในหัว skill สองเปิด ตามด้วย flicker แล้วก็จะไปอยู่ตรงนี้ ตามด้วย skill หนึ่งไถสวยๆ ปิดท้ายด้วย ulti เป็นอันจบพิธี และตัดภาพมาที่ความเป็นจริง ก็นั่นแหละครับ เออ แล้วก็ไม่ต้องเม้นบอกผมนะว่า มึงจะเข้าไปทำไมสามต่อห้าใครมันจะไหววะ กูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าตอนนั้น กูคิดอะไรอยู่
Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like
กูยังตีบ้านกูแล้ว เอาไงเอ้า
ไอ้ควาย
เหี้ยอะไรครับเนี่ยเมนมูลาดเมื่อถูกใจสิ่งนี้ โดยเฉพาะกูที่เล่นมูลาดเป็นชีวิตจิตใจกูเห็นแล้วเศร้ามาก มูลาดตัวนี้ทำไมมันทำมูลาดทุกคนขายได้มึงเป็นเมนมูลาดมึงตายง่ายๆแบบนี้เลยเลยมาแล้ววะมาแล้ววะแก้มือแก้มือ เอายังไงครับ นี่มาแล้ววะมาแล้ววะมาแล้ววะ เอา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  เมนมูลาดเมื่อถูกใจสิ่งนี้มูลาดตัวนี้ทำไมมันทำมูลาดทุกคนขายได้
กุหลาบที่คุณขายได้กุหลาบที่คุณขายได้
เอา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  เอา
นะ เหมือนมึงเหวออะ
บางทีคนเรามันก็ น่าสงสารนะครับที่แบบ ต้องเกิดมาโดนป้อมยิงอะไรแบบนี้ เป็นถึงมูลาดมี skill หลบถึงสอง skill มีอมตะจาก skill สองมีอมตะจาก ulti แต่พี่เกียร์ก็ยังจะต้องลงไปตายกองอยู่ตรงนั้น เออชีวิตมันจึงน่าเศร้าจริงๆเลยทุกคนเฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้ว เอาละรอบที่สามดูครับว่ารอบนี้พี่แกนี่จะสามารถแก้ตัวได้หรือไม่เย็ดเค เย็ดเค เหี้ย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 อะไรครับเนี่ย ไม่นะพี่บุราช ทำไมพี่แกถึงทำเรื่องน่าเศร้าในขนาดนี้ มาแล้วครับจังหวะนี้ ยังไงครับพี่มูลาดครับผมจังหวะนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะครับจังหวะนี้พี่แกนี่ตายเองเลยครับเอายังไงครับเก็บ stack แล้วทำการพุ่งเข้ามา skill หนึ่งเข้ามา ฟึบฟับโอ้โหโดนไปกี่สองนั่นนะ โอ้โห สามารถหลบได้แล้วครับผม mission complete นี่ไงกูเป็นมือมูลาดทำไมกูจะไม่รู้ trick มึง มูลาดมันสามารถขัดได้นะครับผมถ้ามันตีเสร็จได้ที่เสร็จ
Everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor.
เมื่อพูดถึงสิ่งที่ผมกลัวที่สุดในเกม Rov ไม่ใช่ฮีโร่ ไม่ใช่ป้อม ไม่ใช่ตู้ ไม่ใช่ item แล้วก็ไม่ใช่ pro player แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดในเกม Rov นั่นก็คือ กลัวเธอไปรักคนอื่น เฮ้กลัวไม่ใช่ละจริงๆแล้วสิ่งที่ผมกลัวที่สุดในเกม Rov นั่นก็คือ ไอ้พวกเชียร์นี่แหละแม่ง
Have been
มา โคตรเยอะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยว จี เค จี เค
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
Real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did it.
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Dominating.
ไปฝึกมาใหม่ละกัน
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
ตายซะ
And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Legendary. Double kill.
Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
กลิ่น Your team has destroyed a tower.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
You wanna get away? You better get in line. Won't go another.
The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
An ally has been defeated.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
Super creep ถูกส่งออกไป
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead.
แล้ว
I may be crazy, don't mind me, say boy. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
Legendary! Your team has destroyed a tower.
Of wasting any time, I've got a lot to say, can't hold it in this time.
I'm gonna make the time move slower. We could do whatever, yes, sometime. Make the clouds move over. We could do whatever.
No filter, I got no filter. No filter, I got no.
เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่
Enemy
โอ้น้อยแน่ อะไร เออดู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 พี่ดูพี่ดูพี่นี่ไม่ใช่โกคูหรือเวจิต้าเว้ยแต่นี่คือเวจิโต้และนี่คือเวจิโต้บลู กูไม่ธรรมดาแค่สักหมัดไหมอะ
รับไปตีไงโอ้
จะตายแล้วอ่ะเฮ้ยไอ้สัส
หลังจากที่ผมไปเคลียร์เลนบนมานะอยู่ดีก็ป่าแล้วนะครับผมวิ่งหนีใต้ไม้แบบงงๆนะครับผมทำให้ตรงนี้โดนซานิสทุบหัวไปนะครับผมแล้วก็โดนเพื่อนเนี่ยเก็บตามไปนะครับแต่ตรงนี้ข้อดีนะครับผมเรายังสามารถเก็บคิวของป่าฝั่งตรงข้ามมาได้นะครับผมผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ทุกคนได้ทันสังเกตกันหรือเปล่านะครับว่ามันมีอะไรตลกๆอยู่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ชื่อวัดชื่อเดียวโอ้ยสัตว์
หลังจากที่เมื่อกี้ผมวิ่งหนีตายมานะครับเจ้าวอลไฮมันอยู่ดีมันก็พุ่งเข้าแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้นี่แม่งหยามกลัวผมก็เลยต้องย้อนกลับไปให้มันรู้หน่อยนะครับว่าใครเนี่ยมันของจริงมากกว่ากันนะครับผมจังหวะนี้ทุกคนผมให้ทุกคนสังเกตดูนะว่าวอลไฮเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในพุ่มตรงนี้ทุกคนสังเกตปะทำให้ผมรู้นะว่าวอลไฮเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงนี้เว้ยผมก็เลยทำการ ยัดสติเข้าไปแม่งเลยทำให้แม่งเกือบตายแล้วคนในบ้านเหลือเลือดอยู่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวแม่งก็ตายแล้วแต่แม่งก็รอดอีกแล้วว่าไอ้วาหายตัวนี้แม่งฆ่ายากจริงๆนะเว้ยแล้วก็ในขณะที่ผมกำลังจะตัดสินใจกลับบ้านนั้นแล้วจากนั้นก็มีเสียงอยู่ในสมองผมบอกว่าเฮ้ยเพื่อนไอ้แวนตัวนั้นมันยังไม่กลับบ้านหรอกมึงเดินไปดักพุ่มตรงนั้นสิ มึงเชื่อกูแล้วก็ใช่ครับผมก็เชื่อเจ้าสมองที่มันบอกผมแบบนั้นแล้วผมก็เลยเดินไปดักพุ่มต่อเพราะผมคิดว่ามันก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะเดินย้อนกลับมานะฮะ แล้วก็ในไงทุกคนแล้วก็ในที่สุดมันก็โผล่หัวมาให้เห็นสักทีกูบอกเลยว่าดอกนี้เนี่ยยังไงมึงก็ต้องลงไปคุยกันลากมะม่วงแน่นอนไอ้วอลไฮตัวปลอมเจอกู
ใครหยุดใครแซงแฮปปี้แลนด์ผ่านพุทเอาให้สุดเอาให้แรงแฮปปี้แลนด์ผ่านพุทใครหยุดใครแซงแฮปปี้แลนด์ผ่านพุทถ้าจะหยุดก็ต้องตะแคงปาดปาดซ้ายปาดขวานะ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 ปาดปาดหน้าปาดหลัง ปาดสุดไรหยุดยังนะนะนะปังปังปูดปาดปาด
คุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยค่ะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเป็ดแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิดนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่ง
ขอขอขอพิซซ่าคืนนะครับ
ๆคืนไม่ได้ค่ะร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือ
ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
แสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
Hey man, can I get a favor?
เมื่อคุณเล่นรวมบ่อยมากจนเกินไป อาการก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เล่นเป็นด้วยกันมึงอะ
อ่าไอ้หนูดูดูดู
ดูดูมึงแจกกันแล้ว
เฮ้ยใครซื้อของโลมวะ
เฮ้ยกูโทษทีว่ะมือลั่นมือลั่น มือลั่นมือลั่นมือลั่นเล่นลมบ่อยมือลั่นนี่โทษทีโทษที
สวย
มือลั่นเล่นลมบ่อยโทษทีโทษทีเฮ้ยมึงไม่บอกนี่
ใครซื้อวะ
มึงมึงไม่บอกนี่กูไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
กูตกใจเลย
กูคิดอะไรเพลินไปหน่อยโทษทีโทษที
Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just
เอา เอามึงนี่มันโง่จริงๆมึงนี่มันโง่ดักดานไอ้เหี้ย
Be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser.
ไหวเสาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า
โอหังแท้จริงก็เข้ามา
It was at this moment Jackson knew. He fucked up.
ไอ้ยัดแม่หัวระเบิดเลยนี่ ยิงทีเดียวแบะเลย Starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater.
Enemy onslaught.
Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright.
ผมก็มีความตั้งใจที่จะมาเก็บอลิสฝั่งตรงข้ามต่อนะเพราะเลือดมันเหลือน้อยมานะตรงจังหวะนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเห็นกันนะครับว่าผมเนี่ยปล่อย skill ทิศทางมันไม่โดนอลิสนะครับผมก็เลยใช้ ไอ คิว หนึ่งจุดแปด ล้านของผมเนี่ยในการเปลี่ยนทิศของ skill สองไปนะครับโดยการกด flicker แบบนี้ครับ เป็นไง ไอ คิว หนึ่งจุดแปด ล้านของผมก็นั่นแหละครับหลังจากที่เราฆ่าน้องเตี้ยไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องรับชะตากรรมที่มันจะส่งผลตามมาต่อจากนี้นะครับก็คือ การโดนไล่ฆ่า
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now my hands stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love.
ส่งยังแบดแซดยัง
Onslaught.
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me, say boy.
An ally has been
Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me.
defeated. Double kill. Enemy double kill.
Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead.
Aware of the danger. You wanna get away, you better get in line.
เหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะที่ผมกำลังเล่นเกมอย่างเพลิดเพลินนั้นก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ผมเองเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเลยนะครับผมเพิ่งจะมารู้ตัวตอนที่ผมได้ทำการตัดคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะฮะในขณะที่ผมกำลังเล่นกิลเดอร์อย่างสบายใจจู่ๆก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในเกมของเรานะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นในเกม MOBA แบบนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันจับตาดูให้ดีนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปนี้เนี่ยมันใช่อย่างที่ผมคิดจริงๆหรือเปล่าครับ และสิ่งที่คลิปวิดีโอนั้นถ่ายได้ จะเห็นได้ว่าลักษณะเป็นเงาของผู้ชาย นี่น่าจะเป็นดวงวิญญาณที่ได้สู้รบและเสียชีวิตลง และไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ การที่ดวงวิญญาณออกมาให้เห็นชัดๆแบบนี้ แสดงว่าดวงวิญญาณดวงนี้ต้องมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจอย่างแน่นอน
Another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it.
แจกไปเลย
อุ้ยใครเอาเอลเอลดับ
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
อีบี
Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
ยิงมาไปยิงอีพวกนั้นมัน
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance.
ตีรักเราตาย วินักตาย
Now my hands stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
พี่บินรักตาย
So now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
จากคลิปที่ผมลงไปนะครับ คลิปที่ผมเล่นซุปแล้วหนีเพนทั้งเกมนะทุกคนก็คือคลิปนี้เป็นที่ถกเถียงกันมากนะว่าสรุปว่าผมตายหรือไม่ตายบางคนก็บอกตายนะครับบางคนก็บอกไม่ตายนะคลิปใน YouTube นะผมลงไปด้วยนะคลิปนี้นะมันก็วิวประมาณแสนหกนะครับส่วนใน TikTok ประมาณสี่แสนนะก็ผมก็เออโอเคทำแล้วกันนะครับเพราะว่าใน YouTube มันเพิ่งจะมาดังที่หลังนะผมจะลง YouTube ด้วยนะครับคลิปนี้นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคลิปนี้แล้วสรุปผมตายหรือไม่ตายนะครับก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะทุกคนแถมคลิปนี้กูโดนด่าด้วยว่ากูไปก๊อปคลิปเข้ามาก็นั่นแหละครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm.
โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรวมคลิป Rov ในปีปีนี้นะครับก็มีบางคลิปอาจจะเป็นภาพแตกภาพเบลอบ้างบางทีผมก็ไม่ได้เก็บคลิปคลิปนั้นไว้นะมันก็เลยต้องไปโหลดมาจากช่องผมอีกทีหนึ่งมันก็เลยจะ เบลอๆนิดหนึ่งนะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะบอกทุกคนว่าในปีปีนี้ถ้าเกิดว่ามันเจอเรื่องที่มันหนักหนาหรือเจอเรื่องที่มันแย่ๆมาเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มใหม่ของในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยทำเป้าหมายของทุกคนเนี่ยที่ตั้งไว้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับยิ้มเยอะๆนะครับแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะครับมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ก็ถ้าเกิดเหนื่อยเนี่ยก็พักบ้างนะครับไม่จำเป็นต้องฝืนตลอดเวลาขนาดนั้นก็ได้นะถ้าเกิดว่าหายเหนื่อยตอนไหนก็ค่อยกลับมาลุยกันต่อก็ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับ